เบฟ
จ้า
โอ้ยเบฟจูบ
เฮ้ย
เบฟ
กลัวเธอมากอะเล่นใหญ่มากตอนนี้จมูกเธอน่ากลัวมากอะดูในกล้องสิ
เราชื่อดีเจปอด
เราชื่อดีเจมามจ้า
เราชื่อดีเจตับ
เธอชื่อดีเจ
ฉันต้องเป็นเกี่ยวกับเครื่องในอวัยวะข้างในอะจ้ะ
อันทะได้ไหมอะ
อันท้ามาอยู่ข้างนอกจ้ะเธอเอาข้างในหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ดีเจถุงน้ำดีแล้วกัน
ดีเจปอด
ดีเจมาม
ดีเจตับ
ดีเจถุงน้ำดีจ้า
พวกเราเป็นดีเจที่จะประจำอยู่ในร้าน KIS Beauty Store นะจ๊ะ
เราไม่เตรียมกับใครเลยบอกให้พูดพร้อมกัน
ไม่รอเพื่อนเลย
โอเคเราขอโทษพวกเราเป็นดีเจที่จะประจำอยู่ในร้าน KIS Beauty Store ประกาศ
Kiss Beauty Store
KIS Beauty Store ร้าน beauty multi-brand สุดฮิตที่มีทุกอย่างตั้งแต่เครื่องสำอางสกินแคร์น้ำหอมและอื่นๆ KIS Beauty Store Beauty Multi-brand คือรวมทุกอย่างเครื่องสำอางสกินแคร์น้ำหอมและอื่นๆ ตั้งแต่ระดับแบบ super brand จนถึงระดับแบรนด์ที่จับต้องได้ Chanel Dior La Mer Jo Malone ไม่เคยไปที่อื่นเลยแต่มาที่นี่ที่แรก
Dior
Chanel La Mer Jo Malone London เราขอเสนอหน้า
Jo Malone London
Jo Malone London
อยากทำอะไรทำรายการคุณน่ะ
หนึ่งสองสามพร้อมเช่
อ้าวจะพูดคนเดียวไม่ใช่หรอ
อ้าวก็ให้เธอบอกเธอจะทำคนเดียว
ไม่เราไม่พูดแล้วเราเหนื่อย
อ้าว
ความคิดเธอเปลี่ยนไวมากฉันตามไม่ทัน
Jo Malone London
ร้านอยู่ที่ชั้นห้าเซ็นทรัลเวิลด์โซนลิฟต์แก้วต้องย้ำนิดนึงถ้าวันนี้เราไม่ย้ำผู้กำกับก็จะไม่จ่ายเงินเรา
แก้ว
ใช่ย้ำว่าอะไร
ย้ำว่า
เซ็นทรัลเวิลด์
ชั้นห้า
โซนลิฟต์แก้ว
รวม item beauty ยืนหนึ่งแบรนด์ดัง activity โดน
รวม item beauty ยืนหนึ่งแบรนด์ดัง activity โดน
ถามว่าทำไมต้องคิสร้านนี้ไม่ได้มีแค่ช้อปปิ้งและไม่เหมือนใครเขามี activity เธอพูดสิ
Activity
มีคาเฟ่กาก้าร้านชาไข่มุก
อยากชิม
นี่คือคาเฟ่กาก้าร้านเครื่องสำอางร้านแรกที่มีคาเฟ่อยู่ในนี้นะจ๊ะเธอดูนี่นม
อุ้ยชานมไข่มุกชักชานมไข่มุกชัก
เดี๋ยว
ชักจะเลอะแล้วล่ะตอนเนี้ย
ถ้าเธอมีแฟนแล้วเธอมาช็อปที่เนี่ยแฟนเธอก็จะไม่เบื่อเขาก็จะมานั่งรอ
เบสรอไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเดินช็อป ไข่มุกติดคอ
ไข่เบฟติดคอ
ไข่เวฟติดคอ
Kiss Beauty Store ชั้นห้าโซนลิฟต์แก้วเซ็นทรัลเวิลด์
Kiss Beauty Store
ชั้นห้าโซลิดแก้วเซ็นทรัลเวิลด์
ชั้นห้าโซนลิฟต์แก้วเซ็นทรัลเวิลด์ จะบอกว่ามุมนี้เป็นมุมเซลฟี่นะเธอดูสิแค่อยู่ตรงนี้ปั๊บเห็นเราหมดเลยอะดูได้สามร้อยหกสิบองศาสวย
โอ้
ตอนนี้นี่คือบูธดีเจ อุ๊บอุ๊บอุ๊บเพื่อต้องการให้คนเดินช้อปปิ้งไปแล้วก็ ตาชันตาชัน รวม item beauty ยืนหนึ่งแบรนด์ดัง activity โดน บริเวณนี้นะคะ last minute kiss
โซนนี้เป็นโซนแบบว่าของทดลองราคาน่ารัก
mini set mini size อะไรอย่างนี้
อ๋อคือเวลาเราเจอของใหญ่แล้วเราบางทีโอ้งบหมด
กลัวแพ้ไม่รู้แพ้หรือเปล่า
เรื่องความสวยอย่าแพ้
ไหม
พอดีงบหมด
อ่างก็หมด
มาลอง mini size นี่ไงดูสิของจุ๋มจิ๋มทั้งนั้นเลยดูสิคะไซส์พกพาฉัน love มาก ฉันขอเบิ้ลสอง
อยู่ๆก็เติมปาก
มีมิจฉาชีพ
ได้รถ
มิจฉาชีพได้
นอกจากจะขโมยชาแล้วยังจะมาขโมยเครื่องสำอาง
ปากหมดพอดี
นอกจาก
เธอเป็นมิจฉา
มิจฉาตรงไหนจ๊ะ ที่นี่เขาให้ใช้ test ได้เขาให้ใช้ทดลองได้
ที่ไหน
ที่
Kiss Beauty Store
Central World
ชั้นห้า
โซนลิปแก้ว เดี๋ยวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
น้ำหอมยังไม่ได้ดมเลยเนี่ย ขอดมหน่อย
โอ๊ยดมนมหรือดมนาเธอ
ตอนนี้ได้ทั้งนาทั้งนม
บอกได้เลยว่าชอบสนุกมาก
เวลาของครบนี่มันนะ
มันมาก
เหมือนเวลาที่เราเจอผู้ชายที่มาจีบเราและครบเครื่องอะค่ะ เราอยากจะเล่นหมากฮอต
เขาทำอะไรเธอ
มาจับตัวฉัน
เราว่าเธอน่าจะ C C สี่นะ
เราของเรา ซี สี่ เหรอ เรา see you tonight ดีกว่า เบบจ๋า
อือหือ
ตัวท่านเลย
เธอมาเลยในที่แคบๆได้อย่างไร
เธอจะเลอที่ไหนก็ได้ เธอเลอตรงนี้ไม่ได้
ที่นี่เขาบอกว่ามีแค่คาเฟ่ชานมไม่ใช่เหรอ นี่มาทั้งครัวเลยนะ
เลอทักรักเธอไงจ้า โปรโมชั่นแรงฉลองเปิดร้านใหม่นะคะ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเดือนกันยายนนี้นะคะ
ต้องรีบมาต้องรีบมา
ถูก อันที่สองคือ follow Facebook หรือ ไอ จี ของ Kiss Beauty Store หรือสมัครลงสมาชิกของ
Kiss Beauty Store
Kiss รับทันทีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมากกว่านั้นนะคะ เราพร้อมที่จะเปิดสาขาเพิ่มอีกเร็วๆนี้ เธอพาเรามาร้านคิสเนี่ย เธอรู้ไหมว่าคิสมาจากอะไร
ดูดปากหรือเปล่า
ดูดปาก
เธอใช้คำว่าจูบก็พอนะ
คำว่าคิสมาจากอะไร
Keep in style.
Keep in style Kiss Beauty Store.
Kiss Beauty Store.